กำแพงแตกเต็มเลยอ่ะ
เยอะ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 
ประมาณ9ตัวผมอยู่ในเมือง
ตายตายตาย
อยู่2ชั้น2ตัว
โอ้ย
3
กูเห็นสไนแล้วไอโอใครอยู่บนเขาน่ะ
พี่เห็นแล้วเอ็นละ
กูว่าแล้วกูเห็นแล้วกูตั้งโล่ไม่ได้
พี่แตก
ตั้งโล่ได้เสร็จกูแล้ว
สไนอยู่หลังสุดเลยตรงโล่2อัน
พี่แตกว่ะ
หลังมีเกิดหลังหิน เกิดเรามีตัวเกิดมา
โคตรกากเลยครับ
โอ้ยบุกได้ละ
เกิดเราตาย
อ้าว
เราตายแล้ว
ค้างซะงั้น
ไม้อ้วนต้นไม้อ้วนเพื่อน
เห็นตัวสไนป่ะโอ
นายอยู่ไหนเกส
โออยู่บนหัวมัน
กูแตกไม่ใช่กูแตกแล้ว
ไอโอสไนน่ะ
ตาย
กูอยู่
นายอยู่บังเกอร์ไม้ใครอยู่ข้างบนอ่ะ
โอโอ
นายอยู่โล่ไม้เห็นปะ
ไม่ใช่
โล่ไม้สองอันน่ะโล่ไม้
ไม่รู้อยู่บนเขา
ไม่รู้ไม่รู้ ใครอยู่บนเขาอ่ะ
ตายเลยไอ้เหี้ย
เกิดเราเกิดนะเฮ้ย
ตายเลย
หินตายหินตายหิน
เกิดซ้อนเหรอพี่
เออเกิดแล้วแต่เพิ่งเกิดจากซ้อนใครอ่ะ
ผมอยู่หลังต้นไม้อ่ะ ไม่มีโปรเทค
ใช่ไหม
ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย
ซ้อนบ้านเลยเย็ดเตี้ยง พี่น้อง
อ๋อกูแล้วทำไมกูตายเมื่อกี้สัตว์
เพื่อน
เป็ดโคตรเน่าเลยเหี้ย
อาทิตย์มาเรียบร้อยเร็ว
แค่อะไรมาวะเนี่ย
โอ้ยพระเจ้า
สับตับวะเนี่ย โอ้จบแล้วเกมมันจบแล้ว
ตายมันตาย
อ้าวตายเลย
แตกหนึ่ง แตกสองแตกสอง แตกสาม
เบิร์ดมันวิ่งมาดักเต็มเลยพี่เบิร์ด
เฮียกูจะเน่าแล้วเนี่ย
ทำไมยิง
เฮ้ย